ไม่ต้องคิดเยอะ เลือกเปิดแฟรนไชส์ Wat cafe การันตียอดขายมากกว่าพันสาขานะคะ สำหรับคอชากาแฟ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ จะต้องรู้จักและเคยลิ้มลองรสชาติของกาแฟโบราณถุงกระดาษ Wat cafe แน่นอนค่ะ ซึ่งเป็นธุรกิจแฟรนไชส์เครื่องดื่มที่ขายดีมากๆนะคะ และในปัจจุบันค่ะ ฮิตติดตลาดขยายสาขาไปมากกว่าพันสาขาทั่วประเทศแล้วจ้า ปัจจุบันเรายังมีสาขาที่ยังคงมั่นคงและเหนียวแน่น ร่วมธุรกิจกับเรามามากกว่า สิบ ปีค่ะ
สาขาของพี่นี่เปิดมาแล้วกี่ปีนะคะ
แปดปีค่ะ
แปดปีเนาะเปิดร้านมาเนี่ยพี่เปิดมากี่ปีแล้วคะ
เปิดมาสิบปีแล้วจ้ะ
อืม
น่าจะอยู่ที่ปีห้าสี่ห้าห้าเนี่ย
ใช่ประมาณปีห้าสี่ห้าห้าสาขาแรกๆเลยนะคะเปิดร้านมาแล้วกี่ปีคะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
แปดปีค่ะ
แปดปีที่เปิดมาแล้วกี่ปีอะคะ
อันนี้เข้าสู่ปีที่แปดแล้วครับผม
นานมาก
เป็น สาขาต้นๆเลย
สาขาต้นๆเลยนะคะ
เปิดมาแล้วกี่ปีคะ
แปดปีครับ
แปดปีค่ะ
สำหรับลูกค้าของเราก็ยังคงเลือกและเชื่อมั่นในแบรนด์ของเราเสมอมา Wat cafe ยังให้ความใส่ใจลูกค้าทั้งก่อนการขายและหลังการขายเป็นอย่างมากค่ะ การให้บริการรวมถึงการตรวจเยี่ยมสาขาของเราก็จะมีการลงพื้นที่ดูแล ให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษาและสอนสูตรใหม่ๆค่ะ แน่นอนค่ะสินค้าของเราส่งถึงมือผู้บริโภค เป็นสินค้าที่ใหม่สดอยู่เสมอ พร้อมส่งให้กับสาขาได้อย่างรวดเร็วทันใจค่ะ อีกทั้งเรายังใส่ใจในคุณภาพ ได้มีการตรวจสอบรวมถึงการคิดค้นเมนูใหม่ๆ ให้ทันสมัยตอบโจทย์กับลูกค้าในยุคปัจจุบันค่ะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการความรู้เกี่ยวกับการเลือกแฟรนไชส์หรือต้องการข้อมูลแฟรนไชส์ต่างๆ สามารถติดต่อเข้ามาปรึกษาและสอบถาม ปรึกษาเรื่องทำเลและการขายต่างๆได้ที่ Wat cafe นะคะ และที่สำคัญค่ะ อยากได้ข้อมูลดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของ Wat cafe เราไว้ด้วยนะคะ